พี่ผมอยากได้เมาส์ Logitech G Pro แบบนักแข่งอ่ะ ผมอยากได้แผ่นรองเมาส์ Artisan แต่งบไม่ถึงอ่ะพี่คงต้องเก็บเงินอีกนานเลยอะดิ ไม่เป็นไรน้อง แต่เดี๋ยวนี้เขามีของที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากเลยนะ ร้าน เจ แซด อาร์ หรือง่ายๆ คือร้านของจิวนี่แหละเขารับให้คำปรึกษาเรื่องจัดคอม แนะนำ gaming gear ต่างๆ ฟรี และยังช่วยหา gaming gear ดีๆ ในราคาถูกกว่าร้านทั่วไปได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง หรือแม้กระทั่งตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้จาก Riot สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เพจ Facebook เจ แซด อาร์ หรือใน Shopee ก็มีนะ แต่ถ้าบอกว่ามาจากช่อง Rinn มีบริการส่งฟรีด้วยนะ ตั้งแต่วันที่ลงคลิปนี้จนถึงวันที่ หก สิงหาคม ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ยากุซ่าก็มี <laughs> มีมาจิม่าไหมเฮ้ยนี่ไงมาจิม่าปะเนี่ย
เอามันมันเอโคไป
อันนี้มาจิม่าปะเนี่ย มาจิม่างง bundle อ๋อไอ้เหี้ยพม่างง มาจิม่าซัง
มันโอมไปได้
<laughs> มันโอมไปได้ยังไงวะอะตุกคนเหี้ย
มันเอาไปได้ยังไงวะ
bundle ไฟจราจร กูถามจริง คนเราจะเป็นไฟจราจรเพื่ออะไรวะ
ว่ามีคนสักคนบนโลกนะอยากเป็นจราไฟจราจร
อ่ะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมมีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำให้ทุกคน นั่นก็คือร้านคุซันบริการเติมเกมราคาถูก ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าร้านคุซันเนี่ยเป็นร้านที่ถูกมากๆร้านหนึ่งในตอนนี้เลย นอกจาก Valorant เนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย เช่น Genshin Impact อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลย แพ็กเกจของทางร้านเนี่ยว่าถูกแล้วใช่ไหม แต่ถ้าใส่โค้ด RINN หนึ่งศูนย์ หรือว่า Rinn สิบเนี่ยแหละ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกตั้ง สิบ บาท ซึ่งใช้ได้ทุกแพ็กเกจแล้วก็ทุกเกมด้วยนะ เชื่อปะล่ะ ไม่เชื่อก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปดู
เฮ้ยอันนี้มันเล่นกี่
เอาแบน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 มึงดูดิ
ไว้เนี่ย
มันขึ้นแบนเนี่ย ไม่เปลี่ยนไปเลยสินะเกมนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะ
เหี้ยกูไม่เห็น ไอสัตว์ใครทำการตก
มีคนเข้ามา
เฮ้ยเข้าทางไหนอ่ะ
เฮ้ยตัวโล่ ว้า
อ๋อเห็นละ
ว้า เฮ้ย พี่ <laughs> พี่ไม่เล่นเลยเหรอพี่
มูฮะ
ตูมมันเลยนำนำนำมันมันนำนำมันมัน เอา
เอาเอาใครยิง
ใครยิงตัวประกัน
เอ้ยใครยิงตัวประกันเอ้ยเอ้ย
เอาไอ้เหี้ยฟันริวไอ้เหี้ยหมา
เอ้ยมันอุ่นหมด
มันหล่อจัง
ลุกหน้ารอ
เหี้ยลุกหน้าหล่อไอ้เหี้ย
อะ มันจะเข้าฝั่งนู้นฝั่งเดียวเหรอ
เออ
เนี่ยเดมอสไล่เรียงเอาเรียงตัวเลยอะ ตรงไหนระเบิดอะ
ตาย เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกูเห็นคนหน้าหล่ออีกแล้ววะเนี่ยเหี้ยเกมหน้าหล่อปะเนี่ยมีแต่บักหน้าหล่อๆปะ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเนียน
เออ เออแม่งไม่โดนวะ
กูใช้นี่ดีกว่า
ต่อให้ เอ้ยยิงอะไรอะ
เอ้ย
หัว แล้วมันติดบังเกอร์หาพ่องอ่ะไอสัตว์ระเบิดเฮ้ยห้องนี้โคตรปลอดภัยเดินออกมาเจอกล้องหนึ่งตัวเจอโล่ตรงนี้อีหลาเฝ้าอยู่ แม่งยิงโดนไม่โดน อ้า อ้าว
ยันแม่เพิ่งชุบแม่งล้มอีกแล้ว
อะไรนะอะไรนะมึง
เออเออเครื่องจะทำงานเอ้ยเอ้ยเอ้ย เครื่องทำงานไอ้น้อง
ตุ้ม โอ้
เครื่องทำงานไอ้น้อง โอ้ สองตัวไอ้เหี้ย กูไปแล้ว มันซื้อลาวิสต้าเบบี้มาเล่นมา
ใครอะ
มันอ่านชื่อว่าแขวทูบา
ตาลาบาวเหรอ
ไอ้มันอ่านชื่อว่าอะไรอ่ะไอ้สัสกูถามจริงๆนะ
ตาลาบาว เหี้ยตาลาบาวเอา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  ทูบีนี่กูหลุดไปกี่เซิร์ฟกี่ patch วะเนี่ยอีสัตว์มันมีทุกอย่างบนโลกแล้วเหรอวะเกมนี้มีโดเรมอนไหมเดินตัวฟ้ามาเลยอย่างเงี้ย
เอ้ย เอ้ย
เออเฮ้อเฮ้อเออเฮ้อเฮ้อ
อย่าโลกแฟงแฟงอย่าโลกกู
เออเฮ้อเฮ้อ อย่าเข้ามานะ
เว้ย
อ่า
มึง mark เท่าไหร่วะ มาร์คศพ
เออเอา ตัวปลอมนี่ ตัวจริง
เอ้ยเอ้ยช่วยเลยช่วย
เฮ้ยอย่านะอย่าเข้ามา
ถ้าไม่เปิดมันจะไม่ทำงานมันเปิดได้สามอันไง
โอ้ขอบคุณ กลัวเข้าไปกลัวกูเข้าไปเออ เอานี่ไป ตูม <laughs> ย่อย ว้าวโอ้ยเยี่ยแม่งลอยออกเลย
ไม่ยังปิวดีเหมือนเดิมเลย
เอาเอาเอา
เอา
กูดักไงกูดักไง
มึงไปอ้อมหลังมันยิงทะลุได้นะเอา
<laughs>
ไม่มี pulse โอ้โห
โผล่มาแต่หัวแล้วยิงไม่โดนหัวนะไอสัตว์
เอาไว้แม่งเอาไว้ เออ เอ๊ะกูได้เสียงฟิว
เออ เฮ้ยมันเท่จังอะ
เอาเนี่ยมึง
เอาเอาเอาคืนยังไงอะเออ มันเหยียบตีนกู
มาคุม
มีแคท สองคนสองคนสองคน สามคนสามคนสามคนเยอะมาก
เฮ้ย
ระวังระเบิด เฮ้ยเจ็ด
โอ้
เฮ้ย ออกมาทำไมเนี่ย โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาเอาแฟงแฟงไฟใครเลย
ร้อนไฟใครอ่ะเอาแล้วแฟดมันไหลออกมาได้ยังไง
เอาไฟมันโอ้โอ้โอ้
อีเหี้ยโอ้ยร้อนร้อนเอาไฟใคร
แฟงไฟโอ้ย แม่งกูปักไปแล้ว
เจ็ดกูไปนะเจอกันชู เออขวาขวาขวาซ้าย
โอ้ ค่อยๆเข้าไป
กูไม่ค่อยไล่เฮีย ย่า เออเออเออ
เนี่ยเขาเรียกว่าวางมุมปิดไอ้น้อง
ตูดแหกนะเว้ย เอ้า
วางหรอ
<laughs> มีไม่มีไม่รู้รู้แต่วิ่งเข้ามาก่อนตรงนี้มุมนี้แหละมีเคาน์เตอร์บังให้
เอานะ
เออ มาแล้วเจ็ด ข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้ตามันไม่ลงไปนอน
ไอ้แฝง
อะไร
แม่งโล่งโจ้งเลยว่ะไอ้สัตว์เงยหน้าดูเฮ้อ
เออนี่ไงเอ้ยเต่าเต่าเต่าเจ็ด ตัวเต่าหน่อย เย้แค่
โอ้ อย่างนานน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเต่าไม่มีจริงเหรอ
แม่งไม่ทำแล้วเหรอ ซ้ายไม่มีมันต้องเช็คขวาเองก็แหละเฮ้ยมีมีหน้ากูเนี่ยมาเอาเอาเด็กมาเอาดินี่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 ยืนเล่นกล้องอยู่เนี่ย
ตามอยู่
พังเลย
ไอ้เหี้ย
เอาอะไรของมึงเนี่ย
ยืนเล่นกล้องพ่วงมันก็เห็นเลยไหนอะ
เฮ้ยจีซังคังจุง
เฮ้ยจีจังกังชูน
จีซังคังจุง หนึ่ง
บุกี้เดอะบุกี้ เดอะบุกี้ตูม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 เอ้า
ไปเลย รถติดติด
ไอ้เหี้ยยกล้อหลังเลยบุกี้เดอะบุกี้
เอาไป ตายแล้วตัวที่กูมา
ข้างนอกกูได้ดิเหี้ยรออะไร
จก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 
เออสวย
เอ้ยเพื่อนทำเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่างวะเพื่อนหลงทางเหรอฮัลโหลกู้จนเสร็จแล้วกูเพิ่งเงยหน้าขึ้นมาเจอมันเนี่ยขอบคุณมากเพื่อน ออก
เฮ้ย Dark Heart level up
เจจะทำอย่างนี้เปิด มันมาแล้ว
เฮ้ยน้องบอสมี skin ด้วยเฮีย
โหหน้าหล่อ
เฮียโคตรเท
สิงโตหน้าเกมหน้าหล่ออย่าตั้งชื่อคลิปเกมหน้าหล่อ
่ มึงต้องจัดการเอ๊ะโอเค หน้าห้องเอล่า
โอ้ย อ้ามันยิงไวจังงั้นต้องระวังตรงนี้ให้เพื่อนแฟนจากไหนอะ
เฮ้ยแฟด เหมือนปลาจากห้องนั้นเออใช่ใช่ใช่ห้องนั้นดัง
<laughs> ปิดแม่งเลยคุย ว้าว้าช่วยด้วย
เฮ้ยกระสุนหมดเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ช่วยด้วย โอ้ขอบคุณตะไปดอก
ข้างล่างข้างล่างโดดไปแม่งเลย
ไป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  move move
เอา สวยสวย
ปืนมันเล่นง่ายฟิวอยู่เนี่ย เก็บเอ็นเลย มันยิงตัวบอมกู
เฮ้ยเอ็ดจริง
มันไม่ได้ยินน่ะข้างนอกเหรอ
ห้องนอนห้องนอนแฟงหน้ากูหน้ากูเนี่ย โอ้ เอ้
เฮ้ยเฮียคุมปืนไม่ได้สัส
ย มาร์คมาร์คสี่มาร์คสี่มาร์คสี่
อุ้ยเยอะนะรอบห้องเลยชั้นเดียวกันเนี่ยแหละสองฝั่งเลย <laughs>
เอา
ผมไว้ใจหมดครับเพื่อนร่วมทีม เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมเฮ้ยมึงว่าถ้ากูยิงแบบไม่ขึ้นสโคปใส่หัวมึงเล็งตรงๆมันจะเข้าไหม
เอาเอาดิ
อุ้ย
โอ้
คนละนัดเจดคนละนัดห้ามขึ้นสโคปยิงสิมึงยิงดิ อ่ะตากู อ่ะตามึง <laughs> ทำไมอ่ะโอ้โหพ่อมึงอ่ะได้ฆ่าคุณใช่ไอ้เหี้ยมึงโดนกูละไอ้สัตว์มึงโดนวันเวละไอ้เหี้ย
เฮ้ย แดงทั้งตี้นะ โดน โอ้ ฮัลโหล
เฮ้ยทำไมมีเยอะจังวะเนี่ยไอ้เหี้ยของเล่นเยอะจัด
มันมีกิ้วอ่ะ
อ่าฮะเป็นกูพีคแล้ว
โอ้ หมูฮะ อะ
ไม่ไม่อยู่ที่เดิมเฮ้ยกูวิ่งตาม บี ทู อยู่
เดี๋ยวกูมีของฝั่งตัวเองเนี่ยโคตรฉลาด อุ้ยกูเห็นคนป่ะแต่เมื่อกี้
อุ้ยโอ้โห
โอ้
ว้าว ว้าว โอ้ว้าว
เอ้ย double เลย
กูมีสองหี
เฮ้ยมึงลองเผาแล้วกูดับดิอ่ะ เฮ้ย
ไฟเย็นไอ้น้องไอ้คนอย่างฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็น
เย็น อะไรกิ้งเข้ามาวะ
เข้ามาแล้ว
น่า
ตายกูยิงไฟหยอดเข้ารู
โอ้
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันโคตรน่าหล่อเลยอ่ะแบบดาราหนังอินเดียบอลลีวูดอ่ะ
จริงจริง
เนี่ยตาหวานซะด้วยชอบเลยอย่างงี้
เอาเลยการ่าอิสเลดี
เล่นปืนแล้ว <laughs> ลูกซองเหี้ยกูใส่จุกไปด้วยเหรอเนี่ยลูกซองเหี้ยตายไม่รู้ตัวแค่นั้นแหละ
เอา
มีเสียงคนอยู่ซ้ายกู
อย่าพับคานตรงปิงสองอันนะครับ ระวัง
โชยรอบอะไร
ตายไส้เหี้ยอืม
โอ้
โตกูเห็นระเบิดแล้วแต่มันเบรกไม่ได้ ตู้มึงเป็นไร
กูเป็นไข้หวัดกูไม่ได้เป็นโควิดกูรอดไปเพราะว่ากูตรวจเมื่อวานเนี่ยหมอแม่งถามตรวจ เอ ที เค มาอย่างตรวจตรวจตรวจมาแล้วครับอ่าแน่ใช่ป่ะ
ตัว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 แล้วครับผม
คือในห้องตรวจนั้นน่ะมันมีคนเป็นโควิดหนึ่งคนนั่งตรวจอยู่กูแล้วกูก็นั่งที่เขาด้วย
ชิบหายแล้วเหี้ยเหลือเราสองคนแล้วเพื่อน
ชิบหายจริงเจด
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
แล้วพูดถึงมันได้รู้ มันไม่เปิดกันเรื่องไม่
อู้กระนุยทมทม
ปิงไฟปิงไฟครับแอร์ครับ
เย็ดแม่ชาโดคอพ่อมึงตาย
ยูเซกอะแคฟู
แค่อยู่จะ
Can you just be <laughs> quiet please
เกมนี้เขาไม่บอกข่าวกันว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระนุยกระนุยโหดจัง
เว้ย
I'm sorry กานุย Can you forgive me นะ
อ๋อเออกระดูจงทมไม่แปลว่าหือจริงด้วยไอ้เหี้ยเอาโอเค
โอเค ชื่อมันดู nice อยู่นะอีสัตว์บอก be quiet กูงงเลยสัตว์มึงไม่
ชื่อไหนคือเหี้ยแล้วชื่อหือเนี่ยนะ
nice นี่มา เฮ้ยชื่อมันชื่อมันดูแบบดูเอาฮาเห็นกูตลกแต่กูไม่ตลอด
เราสามารถกินยาโดยไม่กินข้าวได้ไหมวะ
ไม่ได้
เอ้า
มันจะไปแทะกระเพาะมึงแทนมันจะงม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 
มัน มันจะกระจกหกด้านเลยไอ้สัตว์
มอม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 เหี้ยเขียวมันเลยดิเหี้ยแทะมันจัดอะ
เฮ้ยว่าไหมอ้าว
มีวอลคิรี่ว่าไหมมันยังเต้นได้อยู่ไหมเจ็ด
ไป
จะได้มันได้
จริงเหรอเต้นท่าคนจีนชีบายย่องโชว์ยิงยิงวิ่งวิ่งแวว
เฮีย ผมไม่ใช่ภูมิใจในตัวเธอจัง
อ้าวมันมันมีอันใหม่มาเลย
เฮ้ยกูค้างกูเล่นได้ปะเนี่ยวันเนี้ยเอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยมึงต้องซ่อมไฟจริงปะเนี่ยยังมันไม่ให้กูเล่นแล้วเว้ย
งำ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 
เฮ้ยมันกำลังกินของกู
ไวรัสในคอมบักเจดไอ้เหี้ยงำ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 เหี้ยกำลังแซบเลย
ไม่ไม่อ้อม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 
เพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่มึงไม่เคยดูมีมนี้เหรอ
อ๋อ มีมสมัยนี้
ไม่เคยดูเพลงอะไรอะขอชื่อขอชื่อเวลาตัดจะได้ไปค้นเจอ
เบีย
ไม่รู้เชื่อมึงลอง search ตรงๆตัวไปเลย
เออไม่รู้ชื่ออะ
search ว่า
อ้อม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 
พ่อมึงไง
มันไม่ปกติอะ
ไอ้เหี้ย มันไม่ปกติไอ้สัตว์พ่อมึงความดันร้อยห้าเจ็ดมึงบ้าแล้วไอ้เหี้ย
มัน มันน้อยไปอะ
มันเยอะไป
กูเลยโอเคเดี๋ยวกูไปนั่งพักก่อนแม่งไปวัดใหม่อีกทีร้อยแปดแปดกูแม่งเอาไปยื่นเลยพี่ครับมันเสียป่ะเนี่ยแม่งบอกใช่ค่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่บอกกูตั้งแต่แรก
กูก็ฟังตั้งนาน
มึงดูได้มันเป็นกองถ่ายหรือเปล่า
นี่ตลกหกฉากปะเนี่ย
เนี่ยตลกหกด้านเลยตึงดึงดึงดึงสบู่มึงตกแล้วโอ้ อืม อืม
โดนเซ็ก
อ่าฮะตายซะ
เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงสิ
แล้วเราจะเก็บไอ้นี่ยังไงอ่ะเพื่อน
เออ ช่วยด้วย
ยิงจากไหนอ่ะ
โอ้โอ้โอ้จะตายแล้ว
เฮ้ยจะวิ่งมาใส่กระสุนกูทำไม
โอ้ยเจดเลิกใช้อย่างนั้นได้แล้วเพื่อนมันไม่มี เอาเอา
เอ้ย ดังจากตรงไหนเนี่ยอ๋อเห็นแล้ว
โอ้ยเอา
โอ้ยไวเอ้ย
โอ้ ไม่นะไฟไม่นะไฟโอ้ไฟไม่โดน
บันได บันไดตาย
โอ้ยเยี่ยแม่งไม่ตายสัตว์
ดิฟิวเซอร์อยู่นี่
มาแล้วเข้าเนี่ย
ไหนไหน
เอ้าเดินผ่านมาแล้วไอ้เหี้ยไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไปไหนอ่ะเฮ้ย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 
นั่นดิ อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่งโคตรซิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยมึงวิ่งไปไหน ไอ้เหี้ยในกล้องมันโคตรเหี้ยเลยโอเจดมันหน้าอย่างงง
ดูครับ
ห้องตรงข้ามมิล่าหนีเอ๊ะมิล่าหรือตัวควยวะหนีไปอะ เออกูโดนอะไรเนี่ย
เข้าไปล่ะ
เอ้าโอ้ย diffuser สวยเพื่อน
มึงฟังเสียงปืนกู
จก จก
ชุก
จก
ตายไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าตายไม่รู้ตัว
แม่งรู้จักกันมาแม่ง หกปี
โอ้ ใครยิงอ่ะ เฮียไอ้ห้องเฮียนี่
อุ้ย โอ้มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดเท่
โอ้โห You are my best friend now thank you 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 เจ็ด you อยู่มาร์กหนึ่งระเบิดเอ้ย
โอเคเอาละ
เอาเลย ใครเต้นไว้เฮีย ตาย เออ
โอ้
ตีโฟเอา
โอ้มันมีสโคปเหี้ยอะไรเนี่ยลุง
แง ว้าว ตัวลอย